ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเก่งนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับท่านนักตกปลาที่สอบถามกันเข้ามาว่าจะออกทริปตกปลาช่อนนะครับ เตรียมอุปกรณ์อะไรไปบ้าง
สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
อ่ะส่วนใหญ่อย่างที่เราทราบกันดีก็คือการออกทริปปลาช่อนเนี่ยก็จะเป็นทริปตีเหยื่อปลอมเป็นหลัก ผมจะแบ่งออกเป็นสองโซน โซนทางด้านปราจีน นครนายกทางนี้ก็จะพวกบ้านสร้างนะครับ ทางเนี้ยจะเป็นแหล่งจัดทริปปลาช่อนเนี่ยบ่อยมาก แทบจะมีทุกสัปดาห์เลยแถวๆนี้จะเป็นบ่อปลาเบญจพรรณเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ของบ่อเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ใหญ่มาก ต่ำๆที่ผมเห็นนะครับแต่ละลูกเนี่ยก็คือห้าสิบไร่นะครับเพราะว่าเขาต้องจำเป็นที่ต้องเลี้ยงปลาจำนวนมากนะครับในแต่ละบ่อแต่ละลูก เพราะว่าการจับแต่ละหนึ่งครั้งเพื่อจะได้คุ้ม เพราะเนี่ยเมื่อพื้นที่ของบ่อเนี่ยมันกว้าง อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมไปเนี่ยก็ควรมีความยาวมากกว่าปกติสักนิดหนึ่ง อันนี้ผมพูดถึงทางด้านฝั่งโซนปราจีนนครนายกนะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งทางด้านคลองสวนนะครับ ทางด้านประชาอุทิศ ทางด้านพระรามสองทางด้านนี้นะครับ อาจจะมีเป็นพวกโซนน้ำกร่อยนะครับ เป็นปลาช่อนน้ำกร่อยแถวแสมดำบางกะดีพวกนี้นะครับพวกนี้บ่อจะไม่กว้างมากนะครับ แล้วก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลากระพงนะครับ เป็นหลัก บางบ่อเขาจะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านนี้บ่อจะไม่ใหญ่แล้วก็จะเป็นร่อง อุปกรณ์ทางด้านนี้ไม่จำเป็นต้องยาวมากนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองโซนอย่างนี้ ทางด้านทางพระรามสองเนี่ย ก็จะใช้อุปกรณ์สักคันหกฟุตทั่วๆไปอย่างนี้ใช้ได้นะครับ ส่วนทางด้านทางด้านบ้านสร้างเนี่ยทางนครนายกปราจีนเนี่ยผมก็แนะนำไว้คันที่ยาว นะครับยิ่งถ้าท่านใช้เจ็ดฟุตแปดฟุตได้ถ้ามีนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ผมแนะนำให้ดูเป็นเจ็ดฟุตเก้านะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะถือไปทางด้านโซนนั้นบ่อยมากนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ของบ่อทางด้านนั้นเนี่ย จะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ยาว ทั้งกว้างทั้งยาวเลยนะครับ ผมเคยเห็นนะครับ ในทริปของพี่ชัย Open World ตรงกลางเนี่ยเรารู้เราตีกันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ เพราะบ่อมันกว้างมาก พี่ชัยเนี่ยเอาเรือนะครับไปลงนะครับ ก็ประสบความสำเร็จกับปลาช่อนบริเวณที่อยู่ตรงกลางเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เหยื่อที่ผมไม่คิดเลยว่าปลาช่อนจะกินนะครับ ก็ยังได้ยังได้ตัวเลย โดยการใช้เรือลงไปนะครับ ตามบ่อเบญจพรรณพวกนี้ อย่างเช่นว่าวันนั้นผมเห็นพี่ชัยใช้พวก sinking shad นะครับ ปกติจะไว้ใช้ตกปลากระพง แต่ไม่น่าเชื่อครับ ก็ใช้ได้ผลดีกับปลาช่อน โดยการที่เราพาตัวเองไปอยู่ในในที่ที่มีปลาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนั้นเนี่ยเราเอาเรือลงไม่ได้ สิ่งที่จะช่วยเป็นตัวช่วยเราได้ดีที่สุดก็คือคันนะครับ คันท่านจะต้องยาวมากนะครับ ส่วนรอกก็อยู่ที่ประมาณเบอร์ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บนรอกสปินทั่วๆไปนะครับ คันเบสเนี่ยถ้ายาวกว่าขนาดนั้นเนี่ยก็จะหายากสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะประกอบประกบคู่ให้ดูนะครับ อย่างชุดนี้ก็เหมาะมากนะครับ อาศัยไว้ตีไกลเลยหวดไกลกันอย่างเดียวเลยนะครับ ยิ่งถ้าท่านตีได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรเป็นหลักเงี้ยก็จะเพิ่มโอกาสการได้ตัวของปลาอย่างแน่นอนนะครับ
Okay.
เพราะบ่อมันกว้างมาก ปลามันอาศัยอยู่ตรงกลางนะครับ ยิ่งเวลาที่ เราจัดทริปแล้วเนี่ย คนจะค่อนข้างเยอะปลาซึ่งก็อาจจะตื่นตกใจก็อาจจะหนีไปอยู่ตรงกลางกันหมด อุปกรณ์ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ สายก็ พี สอง ถึง หนึ่งจุดห้า โดยประมาณ สายยิ่งเล็กยิ่งตีไกล เลือกสายลื่นๆ เหนียวๆหน่อย คราวนี้เรามาพูดถึงเหยื่อกัน ทั้งสองที่เลยนะครับ ทั้งฝั่งปราจีนนะครับ แล้วก็ฝั่งพระรามสอง เหยื่อก็ไม่หนีกันมากนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ บอกเป็นตัวหลักๆไว้ก่อน แล้วก็ ท่านนักตกปลาก็ ลองไปพลิกแพลงเอานะครับ ส่วนใหญ่เลย ผมบอกได้เลยว่าหนีไม่ออกเลยก็คือ หนึ่ง กระดี่นะครับ อย่างตัวนี้เป็นกระดี่ยาง กระดี่นี้ใช้ได้ทั้งกระดี่เหล็กและก็กระดี่ยางนะครับ ใช้ได้ดีทั้งคู่นะครับ ได้ใช้ได้ผลดีทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวขนาด ปานกลางนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า กรัม เพราะเราเน้นตีไกลเป็นหลักนะครับ ตัวเหยื่อประมาณนี้ ตัวนี้มันกระดี่ยางนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู อย่างตัวนี้ผมชอบใช้มากนะครับ เพราะว่ามันมีเพจอยู่ในตัวนะครับ เห็นไหมครับ กระดี่ตัวนี้มีเพจในตัว มันจะเรียกความสนใจของปลาได้ดีอีกจุดหนึ่งอ่ะกระดี่เหล็กแล้วก็กระดี่ยางนะครับ ที่ผมเน้นเป็นหลักอ่ะตัวต่อมาก็คือปลายางนะครับ ปลายางเรียบรูปแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้ผลดีมากนะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้ปลายางประกอบ ซึ่งอาจจะไม่ชอบหางแบบนี้ ไม่ชอบสีแบบนี้ ก็สามารถ พลิกแพลงนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับ ว่าใครที่ชอบแบบไหนนะครับ นี่ผมแนะเป็นแนวทางว่าประมาณไหนนะครับ ว่าเหยื่อที่ใช้ได้ผล หลักๆนะครับ ผมบอกได้เลย หนีสองตัวนี้ไม่ออกก็คือกระดี่นะครับ กับปลายางสองตัวนี้ ส่วนใครจะชอบแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนก็อยู่ที่ท่านเลือกเอานะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นพวกกระดี่ไม้พวกนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ผลดีเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียของกระดี่ไม้ก็คือน้ำหนักจะเบาไปนิดนึงนะครับ บางทีอาจจะ ตีไปไม่ได้จุดที่เราต้องการนะครับ อาจจะไม่ถึงระยะ ตีไม่ค่อยได้ระยะนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะกัดไกลนะครับ ผมบอกได้เลยถ้าเป็นโซนทางฝั่ง ปราจีนนะครับ ตรงนั้นกัดไกลแน่นอนนะครับ เขาเรียกตีโฮอินวันนะครับ พอเหยื่อตกปุ๊บนะครับ แล้วกอกัดเลย ก็มีแบบนั้นส่วนใหญ่ที่จะเจอ ส่วนทางฝั่งพระรามสองนะครับ ทางนี้บางทีเป็นโซนน้ำก่อยบ่อไม่ใหญ่มาก อันนี้กินใกล้ เหยื่อที่ใช้ได้ผลอีกตัวนึงนอกจากกระดี่ปลายางแล้วก็คือพวกเหยื่อตระกูล เท็กซัสพวกนี้นะครับ วิธีประกอบก็เราศึกษาในการประกอบเข้าใส่หน้าเท็กซัส ซึ่งหลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้วครับ ก็คือตะกั่ว ตัวเบ็ดแค่นั้นเอง ส่วนเหยื่อยางที่ใช้ประกอบเท็กซัสก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ท่านชอบบางท่านอาจจะชอบเป็นรูปปลา บางท่านอาจจะชอบเป็นรูปหนอนนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ สิ่งที่สำคัญ ทุกครั้งเลยที่ผมบอกว่าเน้นสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าไปตกปลาช่อนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สองอย่างเลยนะครับ จำไว้เลยนะครับ หนึ่ง gripper นะครับเมื่อท่านติดปลาขึ้นมาแล้วนะครับหลายๆท่านก็คงจะชอบยกปลากันนะครับยกปลาขึ้นมาใช้สวิงช้อนขึ้นมาอันนี้ก็แล้วแต่ท่านถนัดแต่ผมบอกไว้เลยนะครับการปลดปลดปลาช่อนทุกครั้งนะครับท่านจะต้องใช้ gripper หนีบปากนะครับแล้วใช้คีมปลดห้ามเด็ดขาดนะครับจำไว้นะครับห้ามเด็ดขาดที่ปลาอยู่กับพื้นยังติดเบ็ดอยู่นะครับจะติดอยู่ในลักษณะอย่างแบบนี้นะครับผมเห็นมาหลายท่านแล้วนะครับก็คือปลาเนี่ยจะกัดสมมติว่ากัดติดตัวนี้นะครับกัดติดเบ็ดสามทางตัวนี้นะครับ เพราะแต่เบ็ดอีกตัวนึงยังเป็นอิสระอยู่นะครับเห็นไหมครับปลากัดติดลักษณะนี้ถ้าผมเห็นท่านนักตกปลาหลายๆท่านนะครับใช้มือจับจะใช้มือจับตรงบริเวณคอของปลานะครับ ปลาเนี่ยมันก็มีตาเหมือนกันครับพอเราจะไปจับปุ๊บเนี่ยมันรู้ว่าอันนี้จะเป็นอันตรายมันจะสะบัดนะครับ แม้แต่ตัวผมเองก็โดนมาแล้วนะครับก็คือพอเบ็ดที่มันเป็นอิสระเนี่ยมันจะเกี่ยวกับมือเราทันทีเลยนะครับยิ่งถ้าท่านไม่มีถุงมือยิ่งอันตรายมากนะครับตัวผมเองโดนมาแล้วนะครับหลายๆท่านผมก็เห็นกับตามาแล้วเพราะนั้นเนี่ย ห้ามเด็ดขาดนะครับ อย่าเอามือ เอามือเปล่าๆของท่านเนี่ยไปจับปลานะครับให้ท่านใช้ gripper ก่อนนะครับ หนีบปากปลาเอาไว้นะครับแล้วก็จับอ้าแล้วใช้คีมนะครับปลดตัวเบ็ดออกจากปากปลาผมขอเน้นย้ำตรงนี้ไว้เลยนะครับ ความปลอดภัยต้องเป็นหลักเพราะท่านถ้าบางท่านเนี่ยผมเห็นมีอยู่ท่านหนึ่งโดนตั้งแต่เช้าเลยนะครับโดนเบ็ดเกี่ยวมือ วันนั้นท่านจบทริปการตกปลาเลยเพราะว่าไม่สามารถตกต่อได้แล้วเพราะต้องไปโรงพยาบาลผ่าออกแล้วก็เจ็บตัวแล้วก็เสียตังค์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเน้นเรื่องความปลอดภัยตรงนี้เป็นหลักแนะนำกันเป็น ทริคคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการตกปลาช่อนส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆที่อยากจะเสริมก็คือตัวเบ็ดสามทางท่านต้องเช็คตัวเบ็ดเนี่ยยังคมอยู่ไหมเพราะว่าปลาบางที่นะครับบางบ่อเนี่ยอาจจะมีการจัดตกไปบ้างแล้วก็อาจจะมีความระแวงอยู่บ้างบางทีอาจจะกัดไม่เต็มปากพูดง่ายๆกัดแบบบางท่านก็ใช้ศัพท์คำว่ากัดระแวงถ้าท่านจะใช้ได้เบ็ดคมๆนะครับที่แข็งแรงปุ๊บถ้าเรารู้ว่าลองเช็คดูว่ายังคมอยู่ไหมถ้าไม่คมแล้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนตัวใหม่เพราะว่าจะลดโอกาสการหลุดของปลาได้ดีขึ้นเลยต้องใช้คำนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ต้องเช็คอีกที่หนึ่งก็คือ split ring ตรงนี้นะครับควรจะเช็คให้ดีว่าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือเปล่า split ring อ้าหรือเปล่านะครับ grip ส่วนใหญ่ก็จะที่ใช้กันอยู่ผมก็เห็นแข็งแรงกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปลาช่อนเนี่ยไม่ได้ปลาที่สู้เบ็ดรุนแรงอะไรมากนะครับส่วนใหญ่ก็เต็มที่ก็จะมุด ขี้เลนลงไปนะครับแล้วก็ชอบกบตัวอยู่นิ่งเวลาติดเบ็ดแค่นั้นเองนะครับการสู้เบ็ดก็ไม่มีอะไรมากสำหรับปลาช่อนนะครับก็ฝากไว้เป็น เทคนิคคร่าวๆประมาณนี้ในเรื่องการเตรียมอุปกรณ์นะครับชุด ที่ใช้ตกปลาช่อนก็ใช้ได้ทั้ง bait และ spin อยู่ที่ ท่านเลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับว่าชอบแบบไหนชอบ bait หรือ spin นะครับแต่ถ้าเน้นตีไกลบ่อไกลๆอย่างโซนบ้านสร้างเนี่ยก็ใช้ spin เป็นหลักนะครับคันยาวๆอย่างนั้นจะได้เปรียบกว่าโอกาสการได้ปลาก็จะสูงกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกับ เทคนิคการตกปลาช่อนเอาแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับเหยื่อที่เตรียมไปก็จะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย